เมนูนี้นะครับคนได้แรงบันดาลใจมาจากขนมปังหน้ากุ้งขนมปังหน้าหมูนะครับเราจะมาทำขนมปังหน้าไก่และข้าวโพดครับ เราจะต้องเตรียมขนมปังก่อนครับวันนี้เพื่อความง่ายดายนะฮะขนมปังที่ผมใช้เนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เป็นขนมปังตัดขอบอยู่แล้วครับก็จะทำให้เรามีความสะดวกสบายในการใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ยนะครับ เรานำมาผึ่งลมนิดนึง นะครับเพราะว่าขนมปังเขาค่อนข้างจะนุ่มการที่เราเอามาตากอากาศไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะแห้งลงเล็กน้อยนะฮะ การแห้งลงนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเขาจะน้อยลงแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนต่อไปก็คือส่วนตัวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มในสูตรนี้นะครับผมจะใช้เป็นน้ำอาจาดให้มีความใสๆทานและสดชื่นนะครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูครับผมอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูข้าวนะครับสีจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่น้ำตาลลงไปครับผม เกลือเราใช้ทั้งหมด1ช้อนชานะครับตวงลงไปด้วย แล้วก็ตั้งไฟครับผม ในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะเตรียมในส่วนของพริกและกระเทียมนะครับกระเทียมเราก็ซอยเล็กน้อยครับนำไปโขลก พริกใช้ทั้งหมด2เม็ดนะครับ โขลกง่ายๆนะครับ โขลกแค่นี้พอนะครับไม่ต้องแหลกมากครับแล้วผมก็จะมีแครอทนะครับซึ่งแครอทเนี่ยผมซอยไว้แล้วเรียบร้อยเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับล้างน้ำนิดนึงแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับตอนนี้กลับมาดูน้ำอาจาดของเราเดือดแล้วนะครับใสดีแล้วครับปิดไฟครับผม เราจะพักตัวน้ำอาจาดให้ เย็นลงนะครับผมถ่ายมาใส่ภาชนะง่ายๆครับโอเคแล้วก็พักไว้ครับผมก่อนที่เราจะมาเตรียมส่วนประกอบของตัวหน้าขนมปังของเรานะครับเราวอร์มน้ำมันก่อนดีกว่าครับก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะได้เลยกระทะตัวนี้เนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าเป็นกระทะที่ทำจากสเตนเลสนะครับแล้วก็มีโครงสร้างที่หนาทีเดียวแต่รูปทรงของเขาแบบนี้ครับการที่เป็นกระทะที่กลางๆออกลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับเขาจะเรียกกันว่า wok ครับ wok ก็เป็นทรงกระทะที่นำความร้อนได้ รวดเร็วและผัดอะไรในลักษณะที่เราผัดแบบรวดเร็วไม่ใช้เวลานานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนหน้าของตัวทอดมันนะครับผมมีไก่บดนะครับผมจะใส่ข้าวโพดลงไปครับข้าวโพดเนี่ยเวลาที่เราหั่นนะครับคุณผู้ชมเราอย่าหั่นทั้งเม็ดเพราะว่าเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเขาหลุดออกมาทั้งเมล็ดเนี่ยครับแล้วนำลงทอดเนี่ยมันจะชอบระเบิดและดีดใส่เรานะครับเราจะต้องคว้านข้าวโพดนะครับให้ขาดกลางเมล็ดก่อนครับเราจะต้องมีแป้งข้าวโพดนะครับแล้วผมก็จะใส่เบกกิ้งโซดาครับให้เขามีความกรอบนิดๆนะครับ ไม่ต้องเยอะครับผมใส่ลงไปแค่ครึ่งช้อนชาใส่เกลือช้อนชาหนึ่งครับคนเล็กน้อยครับผมคนให้กระจายตัวกันนะครับร่อนนิดหนึ่งก็ได้ครับ การร่อนก็คือช่วยให้เบกกิ้งโซดากระจายตัวกันได้แน่ๆนะครับไข่ครับใช้ไข่ไก่1ฟอง พริกแกงเนี่ยครบรสมากๆถ้าเราคิดถึงเครื่องปรุงที่อยู่ในพริกแกงนะครับว่ามีสมุนไพรมี เครื่องเทศเยอะแค่ไหนนะฮะโอ้โหหลากหลายรสมากทีเดียวแล้วขยำนิดนึงครับ ขยำส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันอันนี้ครับเราลองหยิบขึ้นมาดูเราจะสังเกตว่ามันไม่มีพริกแกงที่แบบยังเป็นก้อนๆอยู่ก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโปะที่หน้าขนมปังแล้วครับ เอาส่วนประกอบเนี่ยฮะทาลงบนขนมปังครับสูตรนี้นี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาผักชีนะฮะแปะลงไปครับ ตัดครึ่งครับเอาละละพร้อมทอดแล้วครับเวลาที่เราทอดเราเอาหน้าลงครับ มาดูที่น้ำอาจาดนะครับพริกกระเทียมที่โขลกไว้ใส่ลงไปเลยครับรวมถึงแครอทนะฮะที่ซอยไว้ก็ใส่ลงไปเช่นเดียวกันครับกลับมาดูขนมปังของเรานะครับผ่านไปสัก2นาทีเราพลิกหน้าครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทอดนานนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วฮะกรอบและสีสวยดีแล้วตักขึ้นจากน้ำมันนะฮะเวลาตักขึ้นจากน้ำมันระวางคว่ำก็ได้นะครับให้น้ำมันส่วนเกินเนี่ยไหลออกครับ จัดลงจานสวยๆครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกหนึ่งรสชาติสไตล์ Asian นะครับที่พลนำมาฝากในวันนี้ไม่ยากเลยครับลองทำดูนะครับขนมปังหน้าไก่และข้าวโพดครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆครับกดตรงนี้เลยครับ